ถ่ายดีแน่นอนถ่ายก็จะแบบลื่นปืนลื่นปืนตัวนี้ทานไป สองถึงสาม วีนะคะ ก็จะเห็นผลเรื่องสัดส่วนแน่นอน สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเราจะมาพูดเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ห้าไอเทมนะคะสำหรับคนที่ถ่ายยากท้องผูก
ถ่ายไม่ออกทำยังไงดี คนที่มีพุงจากแบบการถ่ายไม่ออก
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์ไอเทมที่เราใช้อยู่นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ท้องผูกแบบมากๆ คือท้องผูกมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ค่อยชอบกินผัก ไม่ชอบกินผลไม้มาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยท้องผูกจนมาถึงแบบปัจจุบันเนาะ แล้วก็ได้ลองผลิตภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างจะหลายตัวมากๆนะคะ ทั้งผลไม้หรือว่าอะไรต่างๆที่คนเขาบอกว่ากินแล้วดีอะไรอย่างเงี้ย ทานมาทั้งหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ลองมาหลายตัวจนเจอตัวที่เราชอบ แล้วก็ตัวที่เราคิดว่าเออมันช่วยได้จริงๆวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนดูเนาะ เพราะว่าก็คิดว่าบางคนอาจจะประสบปัญหากับการที่เฮ้ยเราแบบไม่ได้อ้วนนะ แต่ทำไมเราแบบมีพุงออกมา อาจจะเป็นเพราะโอเคเราถ่ายไม่หมดถ่ายไม่สุด บางคนอาจจะท้องผูกเลยทำให้ตัวเองมีพุงไปด้วยอะไรประมาณนี้ใครที่แบบโอเคมีปัญหาท้องผูกโดยตรงถ่ายไม่ออกจริงๆ หลายวันมากๆ หรือเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะถ่ายเนี่ยแนะนำให้ดูคลิปนี้นะคะ คือคลิปนี้เนี่ยเรารวมมาจริงๆ แบบเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าไอเทมทุกอย่างที่เราคิดว่าเฮ้ยมันกินแล้วได้ผลจริงๆ แล้วเราก็ลองมาแล้วทุกตัวนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรมาแนะนำทุกคนบ้าง ขอเท้าความก่อนคือเราเป็นคนที่ไม่ทานผักไม่ทานผลไม้มาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เลยท้องผูกมาตั้งแต่ตอนนั้นคือที่ผ่านมาก็จะถ่ายยากถ่ายนานถ่ายหนักเบ่งทีมันก็รู้สึกเจ็บอะไรแบบนี้เออจะลาทุกครั้งถ่ายทุกครั้งก็ส้วมตันทุกครั้งทุกคนเพราะว่าแบบก้อนมันใหญ่มากจริงๆเพราะมันเกิดจากการที่เราไม่มีกากใยเลยไม่มีไฟเบอร์ช่วยหรือว่าไม่มีแบบสิ่งที่ช่วยย่อยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีแต่พวกเนื้อนมไข่ไม่ค่อยได้ทานน้ำด้วยแต่ก่อนนะคะไม่ทานน้ำเลยรวมๆเลยละกันก่อนที่จะไปแนะนำห้าไอเทมท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนทานน้ำจะทำให้เราถ่ายสะดวกมากขึ้นแล้วก็น้ำมันเสริมทุกๆอย่างในร่างกายจริงๆก่อนที่จะไปแนะนำอะไรก็อยากให้ทุกคนแบบทานน้ำกันเยอะๆด้วยนะคะนี้จำเป็นจริงๆอย่างแรกก่อนละกันเนาะทุกคนอย่างแรกที่คิดว่าทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีแน่นอนแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะคะก็คือนี่เลย น้องกล้วยค่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบกล้วยหอมนะคะที่เราซื้อมาจากเซเว่นคือทุกครั้งทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็จะต้องซื้อมาให้ทานนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ท้องผูกโดยปกติอยู่แล้วเนาะก็เลยแบบทานกล้วยบ่อยมากๆนะคะขอวางไว้ก่อนเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีมากๆสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยตัวเองก็กินแล้วนะแต่แบบยังไม่ช่วยทุกคนลองกินเขาแบบทุกๆวันใครที่อยากจะลดหุ่นไปในตัวเนี่ยนะคะก็แนะนำให้ทานกล้วยไปด้วยเลยเพราะว่ามันจะทำให้เราอิ่มแล้วก็อยู่ท้องแบบได้นานมากๆกล้วยเนี่ยเป็นผลไม้นะคะที่เขามีไฟเบอร์เป็นกากใยที่อยู่ในผลไม้เนาะซึ่งไอ้กากใยพวกนี้ค่ะก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะกล้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราถ่ายง่ายนะคะโดยที่เขาเนี่ยมีสารที่อยู่ในกล้วยชื่อเป็นสารเพคตินทุกคนคือเป็นสารที่แก้ท้องผูกแบบว่าระงับหรือแบบไปหยุดยั้งการท้องผูกของเรานะคะใครที่แบบไม่อยากลองอาหารอย่างอื่นอะไรเงี้ยอยากลองผลไม้ใกล้ๆตัวก็ลองทานกล้วยดูทุกๆวันก็ได้อันนี้แบบแนะนำจริงๆเพราะว่าเป็นผลไม้ที่เห็นผลแบบ มากๆนะคะ ก็มาต่อกันตัวที่สองเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้เนี่ยเป็น Vida Fiber Mix นะคะทุกคนตัวนี้เขาเป็นไฟเบอร์นั่นเองหนึ่งกล่องอ่ะเขามีสี่ซองนะคะ ก็เป็นไฟเบอร์ที่แบบเป็นผงแล้วก็ชงเนาะเขาจะช่วยปรับสมดุลลำไส้นะคะจะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายด้วยนะคะคืออยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะ สามารถทานได้สอง way เลย ก็คือทานแบบว่าช่วยลดน้ำหนักเออควบคุมน้ำหนักดูแลหุ่นอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ช่วยได้ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะทานเพื่อช่วยลดท้องผูกแก้ท้องผูกหรือว่าช่วยปรับสมดุลในลำไส้เนี่ยตัวเนี้ยก็ช่วยได้เหมือนกันสามารถทานได้สอง way เลย แต่ว่าเราเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องขับถ่ายเนาะเพราะว่ามีปัญหาทางด้านขับถ่ายมากนะจ๊ะวิธีทานของเจ้าไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ ก็คือจะทานก่อนอาหารเย็นเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือว่าจะทานแบบก่อนนอนไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าทานแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยไฟเบอร์ธรรมชาติเนี่ยถึง หมื่น มิลลิกรัมเลยทีเดียวนะคะทุกคนคือเยอะมากและที่สำคัญนะคะก็ยังมีพรีไบโอติกระดับพรีเมียมมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยเด้อซึ่งพรีไบโอติกเนี่ยนะคะทุกคนก็จำเป็นมากๆสำหรับคนที่ท้องผูกถ่ายยากเพราะว่าพรีไบโอติกเนี่ยนะคะทุกคนก็เป็นอาหารที่ไปช่วยหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เราเลย มันก็จะช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยปรับสมดุลแล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้น แล้วในตัววีด้านะคะทุกคนก็ยังมีวิตามินผงผักที่เขาจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายเนาะรวมถึงสารสกัดจากธรรมชาตินะคะทุกคนเช่นคลอโรฟิลเนาะแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติมากมายเลยที่ช่วยขจัดของเสียหรือว่ากำจัดของเสียจากร่างกายเนี่ยอีกเยอะมากๆนะคะในตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวจะลองชงตัวนี้ดูนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าหลังจากที่ได้กินมาคือเรารู้สึกว่ามันเป็นไฟเบอร์ที่ทานง่ายมากๆนี่เลยสีประมาณนี้เลยคืออย่างที่บอกมันมีคลอโรฟิลอะไรแบบนี้ด้วยเนาะมีผงผักต่างๆต่างๆเนาะสีมันก็เขียวแบบนี้แต่ว่ารสชาติเนี่ยโอเคมากหอมอร่อยมากนะคะชงแล้วเนี่ยก็พร้อมดื่มทานได้เลยนะคะเขาก็มีขายนะคะเป็นหนึ่งกล่องสิบสองซองเลยสองร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะทุกคนมีขายที่วัตสันเนาะสำหรับกล่องใหญ่ๆนะคะใครที่อยากลองกดก็แนะนำที่เซเว่นก่อนกล่องละเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคนแล้วก็คือทานได้แบบสอง way เลยเป็นไฟเบอร์นะคะแต่ว่าไม่มียาถ่ายนะคะใครที่บอกว่าเฮ้ยไอที่มันทำให้ถ่ายง่ายเนี่ยเพราะว่าแบบมียาถ่ายหรือเปล่าไม่มีนะคะตัวนี้ก็เรารู้สึกว่าทานเข้าไปเลยเนี่ยมันถ่ายง่ายจริงๆเราก็เป็นคนที่ท้องผูกพอไปเพิ่มไฟเบอร์เพิ่มกากอาหารกากใยต่างๆจากผักจากวิตามินนะคะมันก็จะทำให้ขับถ่ายดีขึ้นมากๆนะคะจากตัวนี้กินไปประมาณหนึ่งกล่องที่เขาจัดให้มาเนี่ยก็เห็นผลแล้วตัวนี้ทานไป สองถึงสาม วีนะคะก็จะเห็นผลเรื่องสัดส่วนแน่นอนเพราะว่าแบบระบบเผาผลาญเราดีขึ้นระบบขับถ่ายเราดีขึ้นของเสียมันออกจากร่างกายเราได้ขับอะไรมากขึ้นกว่าเดิมท้องมันแบนลงหุ่นมันแบบเล็กๆลงนะคะจากการขับถ่ายของเราที่ดีขึ้นนั่นเองแนะนำมากๆเลยนะคนวีด้าไฟเบอร์มิกซ์ตัวนี้บอกเลยว่าทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ต่อไปเลยค่ะทุกคนตัวที่สามแล้วตอนแรกมีผลไม้มีไฟเบอร์แล้วนี้เป็นดีท็อกบ้างเออสำหรับใครที่
โอ้โห มันช่วงนั้นคือมันถ่ายไม่ออกจริงๆแบบท้องมันผูกหนักจริงๆ หรือว่าช่วงไหนกินเยอะอยากดีท็อกออกเร็วๆ อยากขับของเสียออกไวๆนะคะก็
เป็นตัวนี้เลยนี่ เอสเบอรี่นั่นเองดีท็อกลำไส้เขาจะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะแล้วเขาเนี่ยทำมาจากธรรมชาติสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือกินตั้งแต่คืนนี้ตื่นมาก็คือแบบหน้าท้องแบนราบเพราะทานแต่เช้าทำให้อุจจาระของเราเนี่ยทรงสวยทรงสวยเราอยากจะบอกว่าคนที่เป็นท้องผูกคนที่มีปัญหาการขับถ่ายจะต้องดูอุจจาระของตัวเองด้วย ลักษณะของอุจจาระสีของอุจจาระเราใครที่อุจจาระก็ต้องหันไปดูด้วยเนาะไม่ใช่กดลงไปเลยบางทีอุจจาระมันบอกถึงแบบสุขภาพของเราได้ อย่างแรกเลยถ้าเป็นคนที่อุจจาระแบบเป็นกล้วยเลยเนียนๆเรียบๆคือดีมาก สุขภาพดีขับถ่ายดีต่างๆ ดีใครที่อุจจาระเราเป็นก้อนของอุจจาระกระต่ายลงมาเป็นปุ้ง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 อันนั้นนะคือท้องผูกและมีปัญหาและอาจจะแบบย่อยไม่ดีไม่มีกากใยขาดกากใยต่างๆอันนั้นนะค่อนข้างที่จะไม่ปกติแล้ว แต่ว่าใครที่เป็นอึกระต่ายอ่ะแต่เป็นอึกระต่ายที่ติดกันอันนั้นก็ไม่ดีระบบลำไส้การขับถ่ายมันดีไม่พอนะคะ ดีที่สุดเนี่ยคือเรียวยาวเป็นกล้วย ถ้าใครเล็กๆรีบๆเนี่ยผิดปกติแล้วเหมือนกันหรือว่าใครอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ลองไป search ดูได้นะคะทุกคนคือเรามีหลายแบบมากเลยเพราะเราเป็นคนที่ท้องไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนาะอ่ะกลับมาที่ดีท็อกกันนะคะทุกคนเราเนี่ยจะเน้นทานตอนก่อนนอนนะคะทานสองเม็ดเนาะแล้วก็ช่วยเรื่องลดน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะ มาถึงตัวที่สี่กันแล้วนะคะทุกคนผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทางด้านการขับถ่ายแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะใครอยากไปทางทั้งสอง way ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะเลย อันนี้นะคะก็เป็นลูกพรุนของ Sunsweet นั่นเองนะคะ คือเรากินแต่ลูกพรุนของยี่ห้อนี้อย่างเดียวพอรู้สึกว่ากินง่ายที่สุดแล้ว รสชาติแบบไม่ได้ย่ำแย่มาก เพราะว่าบางคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทานลูกพรุนใช่ไหมเพราะว่าลูกพรุนมันก็มีรสชาติที่ค่อนข้างแบบเป็นเอกลักษณ์นิดนึงเออไม่ได้แบบโอ้ใครๆก็จะกินแล้วก็จะ happy อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เรารู้สึกว่ามันแบบหวานๆอร่อยๆนะคะ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพมาเต็มน้องลูกพรุนตัวเนี้ยเป็นผลไม้ที่มีกากใยมาก เป็นผลไม้ที่ถือว่าเป็นยาระบายอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เป็นยาระบายธรรมชาตินะคะ ช่วยในการกระตุ้นการแบบบีบตัวของลำไส้เราเหมือนกับให้ลำไส้เราไม่ขี้เกียจเออใครที่ท้องผูกใครที่ถ่ายไม่ออกเนี่ยบางทีคือลำไส้เราขี้เกียจนะคะ คือเราไม่ได้ถ่ายเป็นกิจวัตรลำไส้เราก็ขี้เกียจไม่ยอมที่จะทำงานทุกวันเราเนี่ยก็จะกินเป็นช่วงๆเออช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคท้องผูกมากๆช่วงนี้แบบไม่ค่อยถ่ายเลยก็จะกินตัวนี้ เวลาถ่ายออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างมีกลิ่นนิดนึงเออคือลูกพรุนมันเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นมีรสชาติเฉพาะตัวแบบมากๆแบบมากๆมากๆนะคะก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าถ่ายมันก็จะมีกลิ่นแปลกๆนิดนึงเนาะแต่ว่าถ่ายดีแน่นอนถ่ายก็จะแบบลื่นปืนลื่นปืนทำให้ถ่ายบ่อยมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าเขาไปกระตุ้นให้ลำไส้เราทำงานเนาะใครที่มาเวทางด้านลดน้ำหนักตัวลูกพรุนเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าลูกพรุนเนี่ยทำให้อิ่มง่ายมากเขามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำตาลกลูโคสมันจะทำให้อาหารที่กำลังจะดำเนินแบบว่าไปสู่กระเพาะค่อยๆย่อยอะไรเงี้ยมันดำเนินช้าลงแล้วพอดำเนินช้าลงปุ๊บอะมันจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราด้วยอาจจะรสชาติไม่ถูกปากใครบางคนแต่ก็ลองกินดูขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้แล้วเนี่ยยังไงกากใยนี่คือที่หนึ่งแน่นอนแล้วคุณสมบัติที่ตามมามันก็แตกต่างกันในแต่ละตัวแล้วแต่จะเลือกแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของการลดน้ำหนักขับถ่ายได้ดีแบบมากๆจริงๆก็ตัวสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือตัวนี้เลยนี่เป็นของ ฮาชิ พี อาร์ ดี นะคะทุกคนเป็นที่พี่หนุ่มกรรชัยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองเออคือเราก็ซื้อมาเพราะว่าคุณแม่แนะนำเพราะคุณแม่ดูพี่หนุ่มเป็นพรีไบโอติกแล้วก็เป็นโปรไบโอติกด้วยเน้นในเรื่องของการเพิ่มจุลินทรีย์แล้วก็เน้นในเรื่องของการล้างสารพิษในลำไส้ให้หมดไปนะคะตัวนี้อยากจะบอกว่ากินมาสักพักแล้วเราก็กินมาบ่อยมากราคากล่องละเจ็ดร้ ร้อยเก้าสิบ เออก็แพงอยู่แต่ว่าคุ้มคือเนี่ยจริงๆเขาจะมีประมาณสิบกว่าซองแต่เรากินแบบเหลือเยอะมากเรากินมาหลายกล่องมากนะคะก็จะเป็นประมาณนี้หน้าตาแล้วก็ชงกินปกติแต่ว่ามีความแบบเหมือนยานิดนึงคือก็อร่อยแต่ก็อร่อยในเวเปรี้ยวๆคือตัวเนี้ยมันป้องกันหลายอย่างนะคะทุกคนป้องกันมะเร็งลำไส้ต่างๆใครเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ช่วยแบบแก้ได้เหมือนกันนะคะก็จะช่วยแบบบรรเทาอาการลงแล้วก็ป้องกันมะเร็งนะคะแล้วก็ยังช่วยแบบล้างสารพิษออกจากลำไส้เราด้วยรู้สึกว่าระบบเผาผลาญมันดีก็คือทุกตัวที่กินอ่ะมันถ่ายดีทั้งหมดเออตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ถ่ายดีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเพราะมันไม่ใช่ดีท็อกแต่ว่าพอกินไปเรื่อยๆค่ะก็รู้สึกว่าเออร่างกายเราดูถ่ายเป็นเวลามากขึ้นวิธีการเก็บรักษาของตัวนี้นะคะทุกคนก็ต้องไปแช่เย็นนะยิ่งอยู่ในอุณหภูมิเย็นก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะคือมันจะเน้นในการปรับจากข้างในออกมาจริงๆคือไม่ได้แบบกินเพื่อเห็นผลออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ช่วยปรับช่วยป้องกันสิ่งร้ายๆที่มันจะเกิดขึ้นในร่างกายจากการเป็นท้องผูกการถ่ายไม่ออกของเราอะไรเงี้ย
แนะนำอันนี้ให้ดูอีกรอบเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเราซื้อใน Facebook นั่นเองก็ลองซื้อไปได้ พี ไอ ดี Thailand จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิป ห้า ไอเทมนะคะสำหรับคนท้องผูกทำให้มีพุงนะคะหรือว่าถ่ายไม่ออกวันนี้มาแนะนำกันเลยเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนที่มีประสบการณ์โดยตรงทุกอย่างที่ทานมาเนี่ยก็ทานมาเองจริงๆแล้วทุกตัวก็คือเห็นผลหมดเลยแต่ก็เอามาแชร์ให้ดูว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่เห็นผลนะคะแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยจะเห็นผลไม่เห็นผลหรือว่าเห็นผลมากเห็นผลน้อยเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเนาะเพราะว่าบางตัวที่เราเคยกินมาแล้วมันก็ไม่เห็นผลแต่เห็นผลกับคนอื่นก็มีซึ่งเราก็ไม่ได้เอามาออกระบบขับถ่ายเราสำคัญมากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ฝากทุกอย่างด้วยนะคะบอกเลยว่าตั้งใจคัดสรรมาเพื่อทุกคนจริงๆเนาะอยากเอามาแชร์เออจริงๆอยากทำมานานแล้วเพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนมีปัญหาจริงๆตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพยายามแบบปรับตัวเองปรับการกินด้วยแล้วก็กินน้ำเยอะๆที่สำคัญนะคะทุกคนแล้วก็ลองหาตัวช่วยพวกนี้แหละยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะขอทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆเราอัปเดตตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะก็จะมีอัปเดตใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยใครถามก็จะตอบตลอดเวลาก็ไปติดตามกันได้นะคะรวมถึง YouTube ด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะก็วันนี้ไปแล้วใครที่ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำวันนี้นะคะก็ไปเข้าห้องน้ำกันด้วยนะคะก็วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ